สวัสดีครับ นี่คือรายการล้อขั้นเทพนะครับผมเป็นรายการที่จะล้อเรื่องต่างๆบนโลกใบนี้นะครับเราจะเอาเรื่องล้อเล่นมาทำให้เป็นเรื่องฮาและเอาเรื่องฮามาทำให้เป็นเรื่องตลกกับรายการล้อขั้นเทพนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับผมเราก็กลับมาตั้งใจทำแล้วสำหรับล้อขั้นเทพนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 7 นะครับผมเราจะเอาละครไทยมาล้อนะครับมาดูซิว่าละครในประเทศไทยของเราจะมีอะไรที่ซ้ำๆกันบ้างไปดูกันเลยครับ
แม่กาลเกตอยู่หรือไม่
วรรณภา นี่เธอบ้าไปแล้วหรือไงกันนะ เฮ้ย ฉันอ่านความคิดของเธอไม่ออกจริงเลย ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่และกำลังเล่นอะไรอยู่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปฟิตเนสสักที พุงโยนแล้วเรา บรรยากาศแถวนี้ทำไมมันสดชื่นอย่างนี้วะ แล้วลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ยูฟ่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยแมนยูก็แพ้ตกรอบคาบ้าน เฮ้ย แต่เดี๋ยว นี่เรากำลังคุยอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย แล้วไอ้ชัยวัฒน์มันไปจ่ายงวดรถอย่างวะ
เจ้านายครับ
เฮ้ย ใครวะ
งวดรถผมไปจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ย ไอ้ชัยวัฒน์แกเข้ามาในความคิดฉันได้ไงเนี่ย รู้ได้ไงว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่อะเฮ้ย
ก็นี่มันละครครับ เจ้านายคิดออกซะเสียงดังขนาดนี้ ใครจะไม่ได้ยิน คนดูที่บ้านเขาได้ยินหมดครับ
ไปตรวจสุขภาพร่างกายมา หมอบอกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี <laughs> แบบนี้ฉันคงจะอยู่ได้อีกนานนะ
คุณพ่อมีเหตุผลอะไรครับ คุณพ่อทำแบบนี้ได้ไงครับ คุณพ่อเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่สร้างสมมากับแม่ เอาไปให้นางเมียน้อยนางเมียใหม่ของพ่อใช่ไหม
ไอ้ขจร นี่แกกำลังดูถูกพ่ออยู่นะ
แล้วผมดูผิดหรือเปล่าล่ะ
ฉันจะสั่งให้คนของฉัน ย้ายของของแกออกจากบริษัท และปลดตำแหน่งแก ออกจากรองประธาน ฉันอยากรู้นะ ว่าแก ถ้าไม่มีฉัน จะทำอะไรสำเร็จได้
<laughs> พ่อก็อายุปูนนี้แล้วนะ ทำไมถึงยอมให้นางเมียน้อยอายุขาวลูกมาจูงจมูกพ่อได้เลยฮะ
ไอ้ขจร
พ่อไม่ต้องพูดชื่อผมบ่อยขนาดนั้นก็ได้ บ้านหลังนี้ผมไม่อยู่แล้วก็ได้ ผมจะออกอยู่ที่อื่น
ไอ้ขจร ถ้าแกออกไปจากบ้านหลังนี้แม้แต่ก้าวเดียว แกไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก แกกับฉันขาดกัน
คุณหลวงขอรับ เป็นไรขอรับ
ไปเรียกออกยามาสลองกองมา
ท่านน่าจะอยู่แถวท่าน้ำอะครับ
ข้าใช้เจ้ารีบไป
ขอรับ
หมอคงต้องบอกว่า เสียใจด้วยนะครับ อาการพ่อของคุณไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ คุณทำใจดีๆแล้วฟังผมนะครับ พ่อของคุณ เป็นโรคความจำเสื่อม
ความจำเสื่อมอีกแล้ว ทุกเรื่องทุกเรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องก็ต้องความจำเสื่อม ไม่มุกอื่นบ้างเลยยังไงวะ เฮ้ยพ่อจำผมได้เปล่า พ่ออย่าแกล้งเลยพ่อจำผมได้ปะเนี่ย
ให้พ่อมึง กูไม่รู้จักมึงเว้ย กูไม่รู้จักมึง ไม่รู้จักมึง ไม่รู้จักมึงเว้ย คุณขจร เมื่อไหร่คุณจะออกไปจากบ้านนี้สักที ฉันเบื่อขี้หน้าคุณเต็มทีแล้วนะ
นี่มันบ้านของผมนะ
ก็ฉันไม่ค่อยเห็นคุณอยู่บ้านน่ะ วันวันหนึ่งออกไปกับสาวที่ไหนบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ผมต้องไปทำงานน่ะ ถึงผมจะหล่อถึงผมจะตลก แต่ผมก็นกอยู่ตลอด หนังแพทย์สยา เฮ้ย นี่มันแก้วโปรดของแม่ผม เป็นมรดกชิ้นเดียวก่อนแม่ผมตายที่แม่ผมทิ้งไว้ คุณนี่มัน หนักแผ่นดินจริงๆเลย ถ้าไม่มีคุณสักคน แผ่นดินนี้คงสูงขึ้น ถ้าไม่มีคุณสักคน แผ่นดินนี้คงสูงขึ้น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  คุณวรรณภา
คุณขจร ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันเก็บเอง
ไม่ต้องเก็บ อย่าลงไปเก็บ เดี๋ยวมันก็บาดมือ บาดมือ บาดมือ บาดมือ
โอ๊ย แก้วบาดมือ
อีโง่บอกไม่ฟัง
คุณขจร คุณนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลย
หุบปากอันโสโครกของเธอซะ ใจกะหรี่ปั๊บเอ้ย
อย่ามายุ่งกับฉัน จะไปไหนก็ไปเลย
เดี๋ยวก่อนคุณวรรณภา
รู้ตัวดี ว่าทำตัวไม่เหมือนใคร คิดอะไรก็พูดมันไป ไม่แค่ใครเสีย
ฉันไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว ฉันจะหาทางออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ ฉันคิดออกแล้ว โอ๊ย คุณขจร
วรรณภา คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ ยังไงคุณก็มีศักดิ์เป็นเมียของผม และมันก็ดีแค่ไหนแล้ว ที่เทพบุตรสุดหล่ออย่างผม ได้ลดตัวมาอยู่กับชะนีหน้าปวกอย่างคุณน่ะ
ไม่
คุณวรรณภา
คุณขจร ไอ้คนฉวยโอกาส
วรรณภา
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับล้อขั้นเทพละครไทยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้เราเอาเรื่องอะไร เอาการ์ตูนอะไร เอาซีรีส์เอาอะไรมาล้อ เอาหนังอะไรมาล้อ ไม่ว่าจะล้อข่าวดังในทุกๆวันนี้เราก็สามารถเอามาล้อได้นะครับผมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมพวกเราจะจัดสรรมา ให้ได้ฮากันแน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้ช่องต้องแต้งบอมบี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับ EP หน้ากับรายการล้อขั้นเทพสวัสดีครับ บอกตามตรงงงจริงๆมันงงที่ได้เจอเพื่อถึงเธอเพิ่งแรกเจอแต่ละเมอไปแสนไกลก็ดูสิดูท่าทางของเธอ